สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆกัลยาณมิตรช่องกดชาพีนะคะ และต้องกล่าวคำว่าสวัสดีนะคะสำหรับเพื่อนเพื่อนพี่ๆคุณพ่อคุณแม่ที่มารับฟังใหม่นะคะในวันนี้นะคะ วันนี้กดชานะคะนำเรื่องไตรสิกขานะคะ หลักการสำคัญของการพัฒนามนุษย์ค่ะ การฝึกฝนการพัฒนามนุษย์นะคะ นั้นทางพุทธศาสนาจัดวางเป็นหลักเรียกว่าไตรสิกขา คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งถือว่าเป็นระบบการศึกษาที่ทำให้มนุษย์พัฒนาอย่างมีบูรณาการ และให้มนุษย์เป็นองค์รวมที่พัฒนาอย่างมีดุลยภาพ 1. ศีลเป็นเรื่องของการฝึกในด้านพฤติกรรม โดยเฉพาะพฤติกรรมเคยชิน เครื่องมือที่ใช้ในการฝึกศีลก็คือวินัย วินัยเป็นจุดเริ่มต้นในกระบวนการศึกษาและการพัฒนามนุษย์ เพราะว่าวินัยเป็นตัวการจัดเตรียมชีวิตให้อยู่ในสภาพเอื้อต่อการพัฒนา โดยจัดระเบียบความเป็นอยู่ การดำเนินชีวิตและการอยู่ร่วมกันในสังคมให้เหมาะกับการพัฒนาและให้เอื้อโอกาสในการที่จะพัฒนา เมื่อฝึกได้ผลจนคนมีพฤติกรรมเคยชินที่ดีตามวินัยนั้น ก็เกิดเป็นศีล ดังนั้นโดยสรุปวินัยจะมาในรูปของการฝึกพฤติกรรมเคยชินที่ดี และการจัดสภาพแวดล้อมที่จะป้องกันไม่ให้มีพฤติกรรมที่ไม่ดีและเอื้อต่อการมีพฤติกรรมที่ดีที่พึงประสงค์ การฝึกคนให้คุ้นกับพฤติกรรมที่ดีตลอดจนการจัดระเบียบระบบทั้งหลายทั้งปวงในสังคมมนุษย์ 2. สมาธิเป็นเรื่องของการฝึกในด้านจิต หรือระดับจิตใจ ได้แก่การพัฒนาคุณสมบัติต่างๆของจิต ทั้งในด้านคุณธรรม เช่น ความเมตตากรุณา ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ในด้านความสามารถของจิต เช่น ความเข้มแข็งมั่นคง ความเพียรพยายาม ความรับผิดชอบ ความแน่วแน่มั่นคง ความมีสติสมาธิในด้านความสุข เช่น ความอิ่มใจ ความร่าเริงเบิกบานใจ ความสดชื่นผ่องใส ความรู้สึกพอใจ พูดสั้นๆว่าพัฒนาคุณภาพ สมรรถภาพและสุขภาพของจิต 3. ปัญญา เป็นเรื่องของการฝึกหรือพัฒนาในด้านการรู้ความจริง เริ่มตั้งแต่ความเชื่อ ความเห็น ความรู้ ความเข้าใจ ความหยั่งรู้ เหตุผล รู้จักวินิจฉัย ไตร่ตรอง ตรวจสอบ คิดการต่างๆ สร้างสรรค์ เฉพาะอย่างยิ่ง เน้นการรู้ตรงตามความเป็นจริง หรือรู้เห็นตามที่มันเป็น ตลอดจนรู้แจ้งความจริงที่เป็นสากลของสิ่งทั้งปวง จนถึงขั้นรู้เท่าทันธรรมดาของโลกและชีวิต ที่ทำให้จิตใจเป็นอิสระ ปลอดปัญหาไร้ทุกข์ เข้าถึงอิสระภาพโดยสมบูรณ์ หลักทั้ง3ประการที่กล่าวมานี้เป็นส่วนประกอบของชีวิตที่ดีงาม เราก็ฝึกคนให้เจริญงอกงามในองค์ประกอบเหล่านี้ และให้องค์ประกอบเหล่านี้นำมาสู่การเข้าถึงอิสรภาพและสันติสุขที่แท้จริง ตัวการฝึกที่จะทำให้ชีวิตดีงามเป็นสิกขา ตัวชีวิตที่ดีงามที่เกิดจากการฝึกนั้นก็เป็นมรรค การฝึกที่เรียกว่าสิกขาหรือแปลว่าการศึกษานี้บางทีก็ใช้ศัพท์แทน เป็นคำว่าภาวนา ซึ่งก็คือเรื่องของสิกขานั่นเอง แต่คำว่าภาวนาแปลว่าทำให้เจริญ ทำให้เป็น ทำให้มีขึ้น หรือฝึกอบรม ภาวนาจัดเป็น4อย่างคือ 1. กายภาวนา การพัฒนากายคือการมีความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกับสิ่งแวดล้อมทางกายภาพ 2. ศีลภาวนา การพัฒนาศีลคือการมีความสัมพันธ์ที่เกื้อกูลกับเพื่อนมนุษย์ในสังคม 3. จิตตภาวนา การพัฒนาจิตคือการทำจิตใจให้เจริญงอกงามขึ้นในความดี และความเข้มแข็งมั่นคงสงบสุขและเป็นอิสระ 4. ปัญญาภาวนา การพัฒนาปัญญาคือการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจความคิดเหตุผลและความหยั่งรู้ความจริง จนเข้าถึงอิสรภาพ มีชีวิตดีงามปลอดทุกข์ปราศ ปัญหา ภาวนาสี่นี้จะพูดถึงในหัวข้อต่อไปข้างหน้า คำศัพท์อีกคำศัพท์หนึ่งที่ใช้แทนสิกขา ได้ดีคำว่าธรรมะ ซึ่งแปลว่าการฝึก ธรรมะเป็นคำที่มาจากการที่เรามองมนุษย์ โดยเทียบกับสัตว์ทั้งหลายในแง่ของการฝึก ซึ่งจะเห็นได้ว่ามี2ขั้นตอนคือ ขั้นที่1เป็นการฝึกในแง่ของการปราบพยศ ทำให้หมด สัญชาตญาณป่า เป็นแง่ลบ อีกขั้นหนึ่งมองในแง่บวก เป็นการฝึกให้ทำอะไรต่ออะไรได้อย่างพิเศษ หรือที่ดีงามเป็นประโยชน์ ธรรมะเป็นการฝึกถ้าเป็นคนก็เป็นธรรมะ แปลว่าผู้ที่จะต้องได้รับการฝึก ดังที่ปรากฏในบทพุทธคุณที่ยกมาให้ดูข้างต้น ค่ะ เดี๋ยวกดชาให้เพื่อนๆพี่ๆ คุณพ่อคุณแม่สมาชิกนะคะ ได้รับฟังคลิปดีๆนะคะ ของท่านพระอาจารย์ปราโมทย์นะคะ ท่านกล่าวในเรื่องนี้ว่าอย่างไรเชิญรับฟังได้เลยค่ะ
ขั้นแรกเลยรักษาศีลห้าไว้ ความชั่วอะไรที่เคยมีรู้ทันตัวเองแล้วก็ลดละเสีย ความดีอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ทำเสีย มีโอกาสก็ทำเสีย ความดีอะไรที่ทำแล้วก็รักษาไว้ ไม่ใช่ดีวันเดียว สองวันถัดจากนั้นชั่วเหมือนเดิม อย่างบางคนนะเข้าพรรษาก็อดเหล้า อดเหล้าเข้าพรรษาถามว่าดีไหมดีนะ เป็นบุญ แต่ออกพรรษาแล้วรักษาไว้ไม่ได้รักษาความดีไว้ไม่ได้นี่ไม่เก่งไม่ฉลาดจริง งั้นพวกเรารักษาศีลห้านะ ความชั่วอะไรยังไม่ละก็ละเสีย นั้นเราก็ไม่ไปทำความชั่วขึ้นมาอีก กุศลอะไรยังไม่ได้ทำก็ทำเสียเจริญเสียนะ ตัวกุศลนั้นมันก็คือตัวศีลสมาธิปัญญานั่นแหละก็พัฒนามันไป